สวัสดีครับทุกคน นั่นแหละครับทุกคน หลังจากที่ วิกฤตโควิดนะครับ เริ่มสถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะครับ คุณยายของเราก็ สามารถออกไปพบปะเพื่อนฝูงได้นะครับ อันนี้ขาขาขากลับมาคืนนะครับ น่าจะคุยธุระเสร็จแล้ว เจอเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ <laughs> ไหนมานี่สิ มาคุยกันก่อนสิ มาจากไหน
มาจากหา
ฮะ
เพื่อน
หาเพื่อนนะ หาใคร
หาหายุ
หายายหุเหรอ
อะไร
<laughs> อยู่ใครบ้าง
ฮะ
ไปกับใครบ้าง อยู่กับใครบ้าง
สองคน
อยู่สองคนเหรอ ไหนเอาอะไรไปบ้าง
อืม
ไปเจอเพื่อนเอาอะไรไปบ้าง
นี่
มีอะไรบ้าง
มาพลูไป
<laughs> คุยเรื่องอะไรกัน
คุยเรื่องว่าอยู่นานไม่ค่อยไปหากัน
ไม่ค่อยได้ไปหากัน
นี่
เพราะอะไรถึงไม่ได้ไปหากัน
โรค
โรคอะไร
โควิด
<laughs> คิดถึงกันไหม
โอ้คิดถึงแล้วเนาะไม่เคยเจอกันเลย
<laughs> ไปอยู่นานไหมเมื่อกี้
โอ้วันนี้ไปสามครั้งแล้ว
ไปสามครั้งแล้วเหรอ โอ้ ทำไมไปถี่จัง คิดถึงแรงอ่ะ
เออ
<laughs> ทำไมต้องเต็มยศขนาดนี้
เนาะไปก็ต้องใส่อย่างนี้
ฮะ อันนั้น อันนั้นผ้าอะไร
ว่าเอาไว้ใส่อย่างนี้
ใส่ผ้าบ่า ไหนหันมานี่สิ
อะไร
ผ้าบ่าอย่างนี้
อะไร
อ่า ผ้าบ่าไปทำไม เพื่ออะไร
เอาไว้บางทีก็ไว้เช็ดปาก
ไว้เช็ดปากเหรอ <laughs> อันมีคราบอะไร อันนี้ไปกินหมากกับเขาด้วยหรือเปล่า
ใช่
เออ กินหมากทุกวันนี่แปรงฟันทุกวันหรือเปล่า
แป้ง
<laughs> โอเค อันนี้จะไปไหนต่อ
ก็จะไปบ้าน
ไปบ้านแล้วก็ทำอะไรต่อ
เอาผักไปส่งแม่ค้า
ส่ง เอาผักไปส่งแม่ค้า
อะไร
อ่า กิจวัตรประจำวัน
อะไร
<laughs> อ่า โอเค ไปทำ
โอเคไป